หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนแล้วก็ติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ ก็ขอมาเยอะมาก ขอให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะ มันมีภาพของคุณหลินเกิงซินกับแฟนสาวของเขาปรากฏออกมาประมาณเมื่อเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะตอนนี้เรื่องปฐพีไร้พ่ายนะคะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โหผู้คนมีความกรี๊ดกร๊าดแล้วก็มีความจิ้นนะคะ ให้คุณหลินเกิงซีกับคุณเจ้าลี่อิงนะคะ มีเคมีที่ดีงามทะลุจอมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็เบื้องหน้าที่เราเห็นผ่านหน้าจอนะคะ ทุกอย่างดูอินไปหมดเลยนะคะ <laughs> ณ จุดนี้หวานเองก็อินนะคะ แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นเขาทั้งคู่นั้นมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในปฐพีไร้พ่ายหลังจากเรื่องจอมนางจลาจลหน่วย สิบเอ็ด ที่ผ่านไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ จริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดอย่างที่หวานเน้นไปในทุกๆครั้งอ่ะคู่นี้เขามีพื้นฐานของความเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมิตรภาพมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องถนอมเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นการจะกลายมาเป็นคู่รักกันจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้ แต่ว่าในส่วนของเวลาเนี่ยก็จะจะไม่ค่อยแบบลงตัวกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหวานเคยเสนอข่าวไปแล้วว่าแฟนสาวของคุณหลินเกิงซินนะคะ ท่านนี้เนี่ยก็คือมีข่าวว่าเริ่มต้นรักกันเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมก็คือเอาเป็นว่านับเต็มๆก็คือนับจากพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะคะ เขาเขาก็มีภาพออกมาโดยที่ไม่ต้องมีการประกาศหรอกว่าคนนี้แฟนผมหรืออะไรแบบนี้ <laughs> คือมีภาพอย่างนี้ออกมาก็ต้องต้องคิดไปในทางเดียวกันว่าก็คงจะเป็นคู่รักกันที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ภาพที่มันถูกปล่อยออกมาโดยปาปารัสซี่นะคะ ก็โอ้โหขึ้นมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่เฉพาะเวยป๋อนะคะ ก็มาถึงโซฮูมาถึง หนึ่งหกสาม โอ้โห มีประเด็นพูดถึงกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ แบบเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ทั้งแฟนคลับละคร แล้วก็แฟนคลับของดาราเองก็มีการนำมาเป็นหัวข้อที่พูดคุยกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ เรียกได้ว่าดุเดือดค่ะ เพราะว่านะคะก็เอ่อมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นจังหวะที่ไม่ดี <laughs> ถ้าในเรื่องของในเรื่องของการทำงานในเรื่องของธุรกิจเนาะ มันก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารูปภาพมันก็ถูกปล่อยออกมาในช่วงที่แบบโอเค มันเป็นมันเป็นวันที่ซีรีส์สำหรับกลุ่มของ วี วี ไอ พี นะคะ ที่ซื้อ Fast Tag นะ มันจบไปแล้วแหละอะ มันก็จบไปสำหรับซีรีส์ แต่ว่ามันก็มีการประกาศวันอย่างเป็นทางการที่จะมีการออนแอร์นะคะ รายการวาไรตี้ วาไรตี้หนึ่งซึ่งเป็นวาไรตี้ที่ทางกลุ่มของปฐพีไร้พ่ายนะคะจะมาถ่ายทำกันนอกรอบซึ่ง on air ไปแล้วเช่นเดียวกันเนาะเราก็ดูไปแล้วนะคะก็เหมือนกับการเข้าไปในมีกิจกรรมแล้วก็เข้าไปในส่วนของบ้านผีสิงหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก็เคมีโคตรจะดีอีก <laughs> ดูกันไปก็มีความกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วนะคะแต่ว่าณจุดนั้นที่วาไรตี้ออกเนี่ยก็คือเรื่องราวของของแฟนของคุณหลินเกิงซินก็ออกมาอีกแล้วเช่นเดียวกันก็ยังเป็นคนเดิมจากช่วงปลายปีที่แล้วนะคะนั่นก็คือคุณสื่อลุยอี้นั่นเองค่ะซึ่งหน้าตาก็ทรงนี้เนาะแบบแฟนของคุณหลินเกิงซินจะจะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ <laughs> ทรงนี้มาโดยตลอดนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่ว่านะคะความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้มีการแบบว่ามีดัชนีที่มาวัดว่ามีความแน่นแฟ้นอะไรขนาดไหนแล้วนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะค่อยๆไปกันนะคะโดยที่เดี๋ยวมีอ้างอิงมาให้ในส่วนของคุณหวังลี่คุณนะคะซึ่งคุณหวังลี่คุณนั้นเป็นแฟนสาวที่คบหามานานมากๆเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการประกาศหรอกคือรุ่นใหญ่เออคือยังไงดีดาราที่มีชื่อเสียงเขาคบกันปกติแล้วส่วนใหญ่ก็ก็ให้เห็นไปอะแต่ว่าก็ไม่ได้ประกาศว่าเออคนนี้แฟนฉันนะคนนี้แฟนผมนะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะในส่วนของความมีอิสรภาพทาง ทางการกระทำนะคะคือคุณหลินเกิงซินเนี่ยแกเป็นลักษณะของคนที่มีอิสระทางความคิดแล้วก็มีคนมีความคิดไปในทางด้านของสมัยใหม่แบบตะวันตกอ่ะคือแกอยากจะทำอะไรออกมาคือเป็นตัวของตัวเองเออต้องใช้คำว่าเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะอย่างภาพที่พวกเราเห็นเออชายหนุ่มหล่อๆมากๆแต่ว่าก็จับแบบ <laughs> ขากางเกงเพราะว่ามันมีแบบชั้นในเข้าวินอะไรแบบนี้ก็คุณหลินเกิงซินก็สามารถทำได้นะคะแล้วเวลาที่เขาไปตอบคอมเมนต์สำหรับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มาพูดคุยกับเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ค่อยห่วง image ของตัวเองสักเท่าไหร่คือเป็นเป็นคนที่มีความอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่เป็นหนุ่มหล่อที่มีความขำขันให้กับให้กับผู้คนได้มีความสุขนะคะเวลาที่ได้เห็นหน้าคุณหลินเกิงซินนะคะซึ่งสำหรับณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดที่อืมยังไงแน่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะคะสำหรับท่านที่แบบต่อเรือนะคะเรือของคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงเนี่ยจริงๆแล้วคือพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีความน่ารักเนาะแล้วก็คุณหลินเกิงซินนั้นนะคะเวลาที่แบบคือเวลาที่แบบอยู่กับคุณเจ้าลี่อิงแล้วเนี่ยก็มักจะมีความแบบยังไงดีใช้คำว่าอะไรดีล่ะมีความมีความโอบเออมีความโอบนะคะมีความโน้มมีความกอดมีความมองอะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับบางคนแล้วเพื่อนสนิทนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยความที่ที่เขาแบบเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องปัตตภีไร้พ่ายแล้วมันก็มีฉากที่เป็น love scene ที่แบบได้กันด้วยในถ้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> มันก็เลยมันก็เลยยิ่งแบบเออส่งเสริมจินตนาการของผู้คนไปนะคะว่าเคมีดีมากๆเลยนะคะถามว่านะคะรูปของแฟนกับคุณหลินเกิงซินที่ออกมาล่าสุดเนี่ยมีผลกระทบกับกับความนิยมของคุณหลินเกิงซินไหมนะคะหวานว่าก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าเท่าที่ดูนะคะเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยคือ คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้ติดอะไรกับการที่ชีวิตจริงของคุณหลินเกิงซินมีแฟนหรอกแต่เขาติดตรงที่ว่าตอนนี้ภาพของพวกเขาที่ดูละครนะคะ <laughs> คือมันเป็นความรู้สึกดีๆของของคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอในเรื่องของละครแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะคือคนแบบกำลังอินนะคะกำลังแบบรู้สึกดีกับเคมีนี้มากๆค่ะแล้วอยู่ๆนะคะมันก็มีภาพขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยคือถ้ามันเป็นแค่ข่าวมันก็ไม่เป็นไรเป็นแค่ตัวหนังสือแต่ว่าถ้ามันเป็นภาพออกมาปุ๊บอ่ะมันไปกระทบกับจิตใจนะคะของคนส่วนใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเรื่องของคอมเมนต์เนาะทางด้านของสื่อจีนเขาก็บอกว่ามีการลดลงเป็นอย่างมากนะคะก็ไม่ค่อยมีคนไปคอมเมนต์ที่บัญชีเหวยป๋อของคุณหลินเกิงซินสักเท่าไหร่นะคะหลังจากที่ภาพนั้นออกมานะคะแต่ณจุดนี้ก็คือเขาสังเกตกันนะหวานก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นแบบกลุ่มของแฟนคลับที่มีข้อมูลลึกซึ้งก็สามารถจะเอามาแชร์ได้นะคะเอามาบอกแอดหวานด้วยว่ามันลดลงจริงไหมนะคะเขาบอกว่านะคะตามปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์ที่มีรูปภาพของคุณหลินเกิงซินกับแฟนขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะก็คือผู้ที่ไปคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปแบบโอ้พูดแล้วก็ชมเกี่ยวกับเคมีของคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็การเป็นเทพบรรพกาลที่แบบเท่แล้วก็คูลมากๆนะคะ <laughs> เอออะไรประมาณนี้แล้วก็ไปประมาณเออในตอนที่ไลฟ์สดหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีการแฟนๆก็จะบอกว่าอุ้ยตายแล้วอยากได้นะคะแบบเจ้าลี่อิงมาเป็นพี่สะใภ้อะไรแบบนี้คือคือเรื่องราวของเรื่องคือมันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขของคนหมู่มากอยู่ด้วยมันเกี่ยวข้องนะจุดนี้นะคะแต่ถามว่าคุณหลินเกิงซินผิดไหมอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกค่ะคนเรามันก็ต้องใช้ชีวิตส่วนตัว แล้วจะให้มาหลบคือคือเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์รูปเองเนาะสำหรับคุณหลินเกิงซินเนี่ยคือคนอื่นโพสต์คือปาปาลัสซี่ตามเขาอยู่นะคะก็คือนั่นแหละพอเจอแล้วก็แบบถ่ายขึ้นไปแล้วก็มีการเน้นหน้าไปด้วยว่าหน้านี้นะหน้านี้นะอะไรแบบนี้นะคะแล้วสิ่งที่แบบทำให้คุณหลินเกิงซินนะคะเรียกได้ว่าโดนตำหนิบ้างนะคะก็คือในเรื่องของแหมพูดจาอะไรแบบนี้คือเปิดประเด็นมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่แบบส่งของขวัญให้คุณเจ้าลี่อิง เออณจุดนี้นะคะคือถ้าเราคิดถึงความเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยพวกเราก็คงไม่คิดอะไรใช่ไหมเพื่อนๆเราก็มีป่ะเออสมัยหวานหวานก็มีนะคือเพื่อนที่แบบเออเป็นแบบผู้ชายแล้วก็ส่งของให้เราอะไรแบบนี้แต่ว่าเป็นเพื่อนกันเพราะตัวมันเองมันก็มีแฟนอะไรเงี้ยเออมันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าพอดีว่าคู่เนี้ยเขามี ละครด้วยกันไงแล้วเคมีมันดีมากอย่างที่หวานก็เน้นอยู่เป็นประจำเนาะแล้วการที่ส่งแพนด้าบ้างส่งถ้วยบ้างซึ่งเป็นถ้วยที่สั่งทำพิเศษโน่นนี่นั่นอีกนะคะคือวอนน่ะคุณหลินเกิงซินวอนที่จะโดนด่าเอาง่ายๆคือคนอื่นก็ก็คือเขาก็ลืมไปหรือไม่เขาก็ไม่ได้พิจารณาถึงความเป็นเพื่อนแบบว่าในกลุ่มเดียวกันเพื่อนสนิทกันอะไรแบบนี้เขาก็ดูแค่ว่าโอเคความมี ซี พี ความเป็นพระเอกนางเอกนะคะเพราะฉะนั้นกระแสการถกเถียงแล้วก็ความฮือฮาแล้วก็บางคอมเมนต์ก็ค่อนข้างรุนแรงอะไรแบบเนี้ยมันก็มันก็เลยปรากฏขึ้นมาให้ให้เห็นบ้างนะคะซึ่งเหมือนกับว่าเออไอคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าคุณหลินเกิงซินนั้นเหมือนกับแบบป้อนคำหวานแล้วก็มาตบหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าทีหลังคือหมายถึงว่ากลุ่มของแฟนคลับที่สนับสนุนคู่ ซี พี คู่นี้นะคะแล้วบางคอมเมนต์นะคะถึงกับคอมเมนต์ประมาณว่าเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่า คือคือมันทำลายบรรยากาศของการดูปฏิปัตตภีไร้พ่ายเนี่ยคู่ ซี พี พระเอกนางเอกนี่มันพังไปแล้วมันไม่มีแบบจินตนาการอะไรให้แบบ <laughs> ให้แบบพวกเขานึกแล้วก็อินได้เนี่ยเออเขาก็จะไม่ติดตามปัตตภีไร้พ่ายแล้วอะนะคะแต่ทีนี้โชคดีมากๆค่ะเพราะว่าไอ้ภาพนี้มันก็ปรากฏขึ้นมาบนสื่อเนี่ยนะคะในตอนที่ปัตตภีไร้พ่ายมันก็จบไปแล้วครบสามสิบเก้าตอนนะคะแต่ว่ามันยังมีในส่วนของรายการวาไรตี้ไงที่เพิ่งที่พวกเราเพิ่งจะได้ดูไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดนี้ด้วยนะคะซึ่งณจุดนั้นก็ทำให้แหมมันก็คนที่จะเชียร์คนที่จะแบบอมยิ้มอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะเหล่าบรรดา คนที่เป็นแฟนคลับนะคะรวมทั้งรวมทั้งคนที่ดูไลฟ์อะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะก็คือจะจำได้ว่าคุณหลินเกิงซินทำอะไรบ้างนะคะแหมจะส่งของขวัญเป็น iPad ให้บ้างนะคะจะแบบเออทำขนมอะไรเงี้ยมาให้บ้าง <laughs> ให้คุณเจ้าลี่อิงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการแบบคุณหลินเกิงซินพูดเองอีกต่างหากว่าตั้งแต่ร่วมงานกันนะเมื่อแปดปีที่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ยคือชื่อเล่นของชื่อต่างๆที่มีใน WeChat นะคะของคุณของคุณเจ้าลี่อิงอะไรแบบนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยแม้กระทั่งชื่อเขาเองเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงคือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยซึ่งซึ่งความหมายของเขาก็คือมันไม่ได้มีการจากลาณตรงนั้นเขายังเขายังไม่ได้บอกลาใครเลยนะคะมันเป็นความรู้สึกผูกพันก็คือใครเลยก็คือคุณเจ้าลี่อิง <laughs> ก็ทำให้คนรู้สึกแบบโอ๊ยแต่ละแต่ละมีความมีความแบบไอ้นี่เข้าไปอีกใช่ไหมมีความพวกเราก็คิดต่อเข้าไปได้ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็มีชาวเน็ตนะคะก็โพสต์ขึ้นมาประมาณว่าเมื่อวันที่หกเนี่ยหกเมษายนที่ผ่านมานะคะในช่วงเอ่อหกโมงเย็นห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะคุณหลินเกิงซินนั้นได้มาตอบกับข้อความของชาวเน็ตนะคะที่ถามว่าแบบเออทำทำอะไรอยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะคุณหลินเกิงซินออนไลน์ใช่ไหมเวยป๋อก็คุณหลินเกิงซินก็มาตอบนะคะแฟนคลับคนนั้นว่าเออตอนนี้ผมกำลังเป็นเหย้าให้เธออยู่เธอก็คือแบบเล่นเกมอยู่นะคะไอ้เกมเอ่อ วัน วี วัน น่ะกับแฟนของเขาอยู่ในตอนในตอนหนึ่งทุ่มเก้านาทีนะคะเพื่อนๆซึ่ง ณจุดนี้ก็ทำให้ให้แฟนๆก็เหวอไปอีกเนาะกำลังแบบจิ้นจิ้นกันอยู่นะคะกำลังจิ้นจิ้นคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงอยู่แล้วคุณหลินเกิงซินก็ไปตอบความคิดเห็นของชาวเน็ตว่าเขากำลังเล่นเกมอยู่กับแฟนสาวของเขานะคะก็ไปอีก <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะมันก็ทำให้การแบบแผนการโปรโมทในส่วนของวาไรตี้รายการนะคะก็มีการมีการแบบชะงักเช่นเดียวกันนะคะคือมันมันไม่เต็มอ่ะมันไม่สามารถจะแบบฟูลแบบใจเต็มๆได้สำหรับเหล่าบรรดา ซี พี ที่เป็นที่เป็นแฟนคลับในกลุ่มต่อเรือนะคะ <laughs> เรือให้ทั้งคู่นะคะแต่บอกเลยว่าคู่นี้เคมีดีเนาะแล้วก็บวกกับคำพูดของคุณหลินเกิงซินที่แบบทำให้ให้แบบพูดถึงคุณเจ้าลี่อิงทีไรก็คุณเจ้าลี่อิงเป็นคนที่มีความพิเศษมากๆสำหรับเขาอะไรแบบเนี้ย <laughs> เนี่ยพูดพูดแบบนี้พูดแบบหาเรื่องเนาะแต่ว่าก็อย่างที่หวานบอกไปแล้วก็เน้นกลับไปที่จุดเดิมนะคะว่าพวกเขานั้นเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วแบบรุ่นใหญ่อ่ะเขามีความเปิดเผยเนาะเขาพูดแบบนี้แล้วก็ชีวิตส่วนตัวเขาเป็นแบบไหนเขาก็ไม่ได้ปิดบังก็ถือว่าเป็นส่วนดีนะหวานว่าก็เป็นส่วนดีนะคะชีวิตจริงก็ส่วนชีวิตจริงแล้วก็ละครก็ส่วนละครนะคะไอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เหมือนคุ้นๆมาเพื่อนๆ <laughs> มันคุ้นๆเหมือนตอนที่พวกเขาร่วมงานกันในเรื่องจอมนางจารชนหน่วยสิบเอ็ดนะคะตอนนั้นก็มีข่าวออกมาสุดๆเลยว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันเป็นแฟนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ติดตามข่าว ข่าวของวงการบันเทิงอยู่ในตอนนั้นก็จะรู้นะคะว่ามันยากมากเพราะว่าคุณหลินเกิงซินนั้นปรากฏตัวที่ไหนนะคะจะมีคุณหวังลี่คุณเนี่ยอยู่เคียงข้างตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประกาศว่าคนนี้แหละแฟนผมหรือคุณหวังลี่คุณก็ไม่ได้ประกาศว่าคนนี้แฟนฉันแต่ว่าอยู่ที่ไหนก็ปรากฏตัวด้วยกันเนี่ยมันก็ เพื่อนๆค่ะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคู่นี้เขาจะคบกันนะคะแล้วมันก็จริงๆด้วยเนาะสำหรับคู่นั้นนะคะคุณหลินเกิงซินกับคุณหวังลี่คุณเนี่ยก็คบหากันจนจนแบบมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นไปดูบ้านกันเลยนะคะออกเดทกันไปดูบ้านกันค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ถึงขั้นพูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงานแล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขานั้นก็เลิกกันแล้วหลังจากเลิกกันเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นค่ะฝ่ายหญิงก็คือคุณหวังลี่คุณนั้นก็แต่งงานไปกับคนนอกวงการอย่างรวดเร็วนะคะแต่นะแต่ณเรื่องนี้ก็ก็โทษใครไม่ได้เนาะเพราะว่าคุณหวังลี่คุณนะคะครอบครัวเขาก็ก็เลิศอยู่นะคุณหวังลี่คุณครอบครัวเป็นแบบ ข้าราชการทหารเลยนะคะส่วนสำหรับคนที่คุณหวังลี่คุณแต่งงานแต่งงานไปก็เป็นแบบเหมือนกับมหาเศรษฐีของจีนเลยแต่ว่าหย่าร้างกันแล้วนะคะเพราะว่า ทางด้านสามีก็มีปัญหาด้วยละทางด้านของคดีนะคะที่ที่มีข่าวไปเมื่อปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ หวานก็ที่ช่องนี้ก็รายงานด้วยเช่นเดียวกันก็เล่าให้เพื่อนๆฟังตามข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะ ซึ่งคุณหวังลี่คุนก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนะคะในในจุดที่สามีทำเรื่องราวที่เป็นการทำผิดกฎหมายณจุดนั้นนะคะเอาละค่ะนั่นก็ผ่านไปเป็นอดีตนะคะ แต่ก็ถือว่าแต่ก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะคบกันคือ เท่าที่เห็นนะคะไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณสามปีอ่ะ สองถึงสาม ปีนะคะสำหรับคุณหลินเกิงซินกับคุณหวังลี่คุนนะคะก็มีแฟนมาเรียกว่าคุณหลินเกิงซินก็มีมาเรื่อยๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ก็ค่อนข้างจะสั้นนะในระยะสั้นนะคะมีคุณหวังลี่คุนนี่แหละค่ะก็ยาวนิดนึงแต่ว่าในที่สุดแล้วก็จบลงนะคะเอาละค่ะหวานก็นำข่าวนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะแล้วก็เน้นอีกทีว่าความสัมพันธ์ดีๆแบบความเป็นเพื่อนแบบนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่าเนาะการจะข้ามผ่านไอ้ friend zone ทั้งหลายมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบพังทลายไปได้ง่ายอ่ะกับสิ่งที่มันมีค่าที่เคยมีมานะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะเรื่องงานก็คือเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว <laughs> สำหรับเราแล้วนะคะเราก็ดูคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันเราก็มีความสุขแต่ว่ามันก็ตะขิดตะขวงใจนิดนึงเพราะว่าแบบฝ่ายชายเขาพูดเยอะอ่ะแบบพูดแล้วก็ให้สิ่งของด้วยนะคะแล้วสิ่งของออกสื่อด้วยต่างหาก <laughs> ออกสื่อด้วยไม่ว่าจะเป็นแพนด้านะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องราวของไอ้ถ้วยนั้นเนาะแล้วก็มีการพูดถึงว่าถ้วยนั้นสั่งทำเป็นพิเศษแล้วก็เป็นถ้วยแบบที่มีสองใบแบบคู่รักมันมันมีข้อมูลออกมาบนอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วคุณหลินเกิงซินนะคะก็ด้วยคำพูดที่ว่าถ้าถ้าคุณเจ้าลี่อิงแสดงเนี่ยเขาก็จะแสดงนะคะคือไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอย่างตั้งแต่เรื่องไอ้นั่นแล้วตั้งแต่เรื่องไอ้จอมนางจราจรหน่วยสิบเอ็ดแล้วนะคะถ้ามันมีซีซั่นสองคุณหลินเกิงซินน่ะเขามีเงื่อนไขอยู่นะคะถ้าเกิดว่าคุณเจ้าลี่อิงเป็นนางเอกเนี่ยเขาก็จะมาเล่นเป็นพระเอกกลับมา <laughs> ดูพูดดูพูดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคือคำพูดทุกอย่างคือเขาพูดแบบเอ่อให้คุณเจ้าลี่อิงเป็นคนพิเศษของเขาอ่ะนะคะมันก็เลยทำให้เหล่าบรรดาคนที่ได้ยินข้อความหรืออะไรแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าอืมแน่เลยแน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วค่ะเราก็สนับสนุนผลงานนะคะเฮียเขาก็อายุสามสิบหกปีแล้ว <laughs> คุณหลินเกิงซินสามสิบหกแล้วนะคะก็ปล่อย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 ให้เฮียแกไปมีชีวิตของแกนะคะแล้วก็เออก็ถือว่าสมควรเนาะอายุเออแล้วแต่แล้วกันแต่ก็จริงๆแล้วยังไม่ต้องไปคิดมากนะคะเพราะว่าคุณหลินเกิงซินส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักก็ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่บอกแล้วยาวอยู่คนเดียวคือคุณหวังลี่คุนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> แล้วแฟนคนนี้ก็อายุน้อยเนาะอายุแบบห่างกันเป็นแบบเอ่อรู้สึกแฟนจะอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าใช่ไหมคะ ยี่สิบ กว่านิดๆยังไม่ถึง ยี่สิบห้า เลยอะ่ะเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็มีข่าวเองแหละนะคะ เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันเนาะก็ดาราเป็นคนสาธารณะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามีความชอบเขาได้แล้วเราก็เอาเรื่องเขามาพูดคุยได้ แต่ว่าเราก็อย่าไปแบบล่วงเกินเขาโดยการใช้คำพูดแบบหยาบคายอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ